สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Pa Nok ซ่าพาซิงยูวันนี้ป้าอยู่ที่เมือง Trondheim ใช่ไหมป๊าป๊า Can you pronounce this city ไหม
Trondheim.
Trondheim <laughs> ไม่เคยออกเสียงถูก
วันนี้อากาศดีป้าจะชวนเพื่อนๆไปเดินรอบๆเมืองทั้งเช้าและเย็นเลยนะคะ ใครมีใจก็ตามป้ามาค่ะเพื่อนๆยู
วันนี้อยู่ที่ Trondheim เงียบมาก ไม่น่าเชื่อ เช้าวันเสาร์อากาศจะเงียบเหงาขนาดนี้ คนโน้นเลี้ยว คนนี้ตามหลังเหมือนเดิม
ใช่ไหม
สวย อยู่ที่ไหนคะ
Trondheim.
Trondheim
เมือง Trondheim ในอดีตเคยเป็นเมืองหลวงเก่าของประเทศนอร์เวย์ และเป็นเมืองใหญ่อันดับสามของประเทศนอร์เวย์ รองมาจากออสโลและเบเกนค่ะ ซึ่ง Trondheim ยังเป็นศูนย์กลางการศึกษาและการวิจัยทางเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่สำคัญของประเทศนอร์เวย์ค่ะโอ้ยชอบ หมุนให้ครบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะเพื่อนๆ มุมนี้น่ารักมาก ง่ายๆ สบายๆ เมื่อคืนมาฝากท้องไว้ที่นี่แหละค่ะ เซเว่นอีเลฟเว่น จ้า เซเว่นที่นี่ส่วนมากเขาจะเน้นของจุกจิกจิกจิกที่ใช้ประจำวันนะคะ เรื่องอาหารการกินต้องยกนิ้วให้เซเว่นที่เมืองไทยเลยจ้า ป้าและลุงกำลังจะเดินไปโบสถ์ที่หลังคาเขียวๆนั่นนะคะ นิดารอสเชิร์ชค่ะ โบสถ์นิดารอสนะคะ สำหรับโบสถ์นิดารอสนี้เป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศนอร์เวย์ และใหญ่เป็นอันดับที่สองของกลุ่มประเทศสแกนดิเนเวียค่ะ ซึ่งการเยี่ยมชมภายในโบสถ์ป้ายกไว้คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ด้านล่างตรงนี้เป็นผับนะคะ เมื่อคืนผ่านมาแล้วไม่ได้เข้า คนเยอะมาก <laughs> ร้านขายเครื่องเงินเฮนริกโมเรอร์นี้ มีชื่อปรากฏในพระราชนิพนธ์ไกลบ้านของพระพุทธเจ้าหลวงรห้าค่ะเพื่อนๆ แวะชมนิดนึงนะคะ
Just take photo everything.
ตามลุงมาค่ะเพื่อนๆ ขอชมนิดนึงนะคะ ป้าและลุงวิ่งเข้าร้านนี้ออกร้านโน้นเป็นว่าเล่น และในที่สุดลุงก็ค้นพบสิ่งที่ลุงต้องการค่ะเพื่อนๆ แก้วสตาร์บัคชื่อเมืองนั่นเองค่ะ ซึ่งหากมีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆซื้อมาฝากก็ไม่ว่ากันนะคะ แต่นางชอบที่นางได้ไปนั่งดื่มและก็ซื้อเองค่ะ ตั้งใจจะไปเยี่ยมชมพระราชวังในเมือง Trondheim ปรากฏว่าปิดซ่อมแซมค่ะ เลยอดดูพระราชวังไม้ขนาดใหญ่และมีอายุมากกว่า สองร้อย ปีค่ะเพื่อนๆมาถึงเมืองท่าทั้งที เมืองท่าที่มีการส่งออกอาหารทะเลอย่างเมือง Trondheim ตั้งใจว่าจะทานอาหารทะเลให้อร่อยๆ แต่เมื่อไปถึงสถานที่ปรากฏว่าไม่มีอะไรให้คุณลุงทานได้เลย เนื่องมาจากคุณลุงทานผักอย่างเดียว ทานมังสวิรัตินะคะ เดินไปมามาพบร้านอาหารไทยค่ะเพื่อนๆ
Now I just see they have noodle also, but the menu don't have. Hmm, why I don't ask?
ร้านอาหารนี้ถูกใจป้ามากเลยค่ะ สั่งได้ตามต้องการและที่สำคัญ น้องพนักงานเสิร์ฟเป็นคนศรีสะเกษคนบ้านเดียวกัน
Guys, Und <laughs> เผ็ดอ่ะ
น้องแนะนำเรื่องอาหารดีมากค่ะ แอบเสียดายก่อนจะกลับไม่ได้แวะบอกน้อง ขายดีๆนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะเมื่อเราสองคนอิ่มหนำสำราญกันดีแล้ว จึงเดินย้อนกลับมาที่จัตุรัสใจกลางเมืองอีกครั้ง เพื่อที่จะเดินกลับไปโรงแรม เอากระเป๋าคือเป้ที่ลุงสะพายไว้น่ะนะคะ เก็บที่โรงแรม แล้วเราจะเดินไปที่ป้อมปราการเก่าเพื่อดูพระอาทิตย์ตกดินในเย็นนี้ค่ะ
เอาวิ่ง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 
โรงแรมที่พักวิวสวยอาหารเช้าอร่อย ราคาไม่น่ารักค่ะ <laughs> สำหรับป้านะคะเพื่อนๆชอบแบบถูกและดีอะค่ะเพื่อนๆ
ป้าน
ซึ่งเราก็ต้องเข้าใจนะคะ ค่าครองชีพที่นอร์เวย์สูงดังนั้นราคา
ห้อง
เมืองท่องเที่ยวก็จะสูงขึ้นไปตามระเบียบค่ะ เอาเป็นว่าจัดตามกำลังทรัพย์แล้วกันนะคะเพื่อนๆ เนื่องจากเป็นทางผ่านป้าอดใจไม่ไหวที่จะแวะอีกรอบค่ะดูวิวยามเย็นก็ได้บรรยากาศอีกแบบนะคะเพื่อนๆ เห็นแวบแรกป้านึกว่ามีหนุ่มๆแอบยิ้มให้ และแล้วป้าก็มาเจอของเล่นชิ้นใหม่ค่ะ ซึ่งป้าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะคะ เพิ่งเห็นที่นี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะ เปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆนะคะเพื่อนๆ หากเป็นคนเราก็จะโดยสารด้วยลิฟต์หรือกระเช้า ส่วนนี่คือลิฟต์ของจักรยานค่ะ สะดวกสำหรับนักท่องเที่ยวที่มากับจักรยานนะคะเพื่อนๆ สำหรับน้องผู้หญิงในคลิปนะคะ น้องบอกว่าน้องเปลี่ยนใจรู้สึกกลัว เลยลงมาเดินข้างล่างค่ะ ไปค่ะเดินต่อค่ะเพื่อนๆตามป้ามาขึ้นเนินค่ะ ส่วนด้านล่างก็ยังมีผู้กล้ารายต่อไปค่ะ และแล้วป้าและลุงก็มาถึงจุดชมวิวที่ป้อมปราการเก่าด้านบนค่ะ แอบนึกเสียดายเล็กน้อยว่าทำไมป้าไม่เตรียมเครื่องดื่มหรืออาหารขึ้นมาทานด้านบนกินลมชมวิวไปในตัวด้วยนะ <laughs> เสียดาย คราวหน้าละกันเนาะเพื่อนๆ อุ้ยลืมบอกเพื่อนๆเราอยู่ไหนคะคุณลุง
Fortress of Trondheim.
Fortress of Trondheim.
ป้อมปราการป้อมเมืองกำแพงเมือง Trondheim นั่นเองค่ะเพื่อนๆ เป็นความโชคดีของป้าและลุงอย่างมากมาย ป้าอุตส่าห์ตะเกียกตะกายขึ้นเนินมาจนถึงที่ กำลังจะเลือกหาที่นั่งค่ะ ตั้งใจจะหาวิวสวยๆเพื่อดูพระอาทิตย์ตกดิน เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น <laughs> เล็งที่นั่งได้อย่างดิบดี กำลังจะหย่อนตูดลง เจ้าหน้าที่เดินเข้ามาบอกว่า ขอโทษด้วยนะครับ คุณมีเวลาอยู่ตรงนี้ได้แค่อีกห้านาที เพราะว่าเราจะปิดสถานที่แล้ว <laughs> คุณสามารถออกไปดูด้านนอกได้นะครับ ไม่มีปัญหา นั่นไง อุตส่าห์เดินมาจนถึงเนาะเพื่อนๆ ป้าและลุงเดินชมบริเวณอยู่สักพัก เราก็ตัดสินใจเดินลงเนินเข้าไปสู่ตัวเมืองค่ะ เพื่อนๆเห็นความแตกต่างบริเวณที่มีแพไหมคะ อย่างที่ป้าเกริ่นไว้ในตอนเช้าว่าตรงนี้จะเป็นผับนะคะ เมื่อเช้าเงียบเหงามาก พอตอนเย็นๆก็เริ่มมีผู้คน ไฟแสงสีก็เริ่มสว่างค่ะ คืนสุดท้ายที่ Trondheim ก็ผ่านไปเร็วมากค่ะเพื่อนๆ ได้เวลากลับโรงแรมพักผ่อนแล้วค่ะ วันเวลาแห่งความสุขมักจะหมดไปเร็วเสมอฉันใดก็ฉันนั้น
The world seems small. We can sit together. It's so beautiful.
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ฝาก
กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ Pa Nok ซาพาซิงยู ขอบคุณค่ะ